ผู้กองยังติดใจสงสัยจิ๊บใช่ไหมคะ ว่า จิ๊บโกหกผู้กองเพื่ออะไร แล้ว จิ๊บทำไปแบบนั้นทำไม
ใจเย็นสิครับคุณจิ๊บ ผมไม่ติดใจสงสัยอะไรทั้งนั้น ที่ผมมาเนี่ย ผมจะบอกว่า ผมไม่แคร์ครับ
อย่าพูดเลยค่ะผู้กอง มันไม่จริงหรอกค่ะ ผู้ชายร้อยทั้งร้อยนะคะก็ชอบผู้หญิงที่เพียบพร้อมทำงานบ้านงานเรือนเป็นทุกอย่างพอแต่งงานปุ๊บจะได้ใช้งานได้เลยไงคะ ทำเพื่อสามีได้ทุกอย่าง แต่จิ๊บไม่ใช่นะคะ
คุณจิ๊บครับ ครั้งแรกที่ผมเจอคุณเนี่ย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นใคร ผมก็ชอบคุณแล้วครับ ผมชอบในเสียงหัวเราะของคุณ ชอบรอยยิ้มคุณ แล้วก็ชอบที่คุณเป็นคุณ แล้วทำไมผมต้องไปสนใจเรื่องอื่นด้วยล่ะครับ
ไอ้พูดมันก็พูดได้ค่ะ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย ไม่มีใครทนได้หรอกค่ะ
เอางี้ดีกว่าครับ ถ้าคุณจิ๊บทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ย ผมก็จะทำให้คุณจิ๊บทาน หรือว่าคุณจิ๊บทำงานบ้านไม่เป็นเนี่ย ผม ก็จะยอมเหนื่อยจะตั้งเพื่อจิ๊บครับ ตกลงไหมครับ
ผู้กอง
เลิกคิดมากได้แล้วนะครับ โลกใบนี้ ไม่มีผู้หญิงที่เพียบพร้อมแล้วก็ perfect หรอกครับ คุณ คือคนที่ใช่สำหรับผมเนี่ย ก็เพียงพอแล้วครับ
ก้องภพ ไงวะก้อง มาทำอะไรแถวนี้วะ
ก็พอดีมาหาเพื่อน ผ่านมาแถวนี้
ไอ้ก้อง แกก็รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร ฉันเคยคุยเรื่องของแกกับยายจิ๊บหลายครั้งแล้ว
แกไม่จำเป็นต้องพูดนะเจ มันเป็นเรื่องของฉันกับจิ๊บ ฉันจัดการเองได้
แต่ฉันรู้สึกผิดว่ะที่ยายจิ๊บทำกับแกอย่างเงี้ย ฉันขอโทษนะเว้ย
แกไม่เกี่ยวเลยเจ แกขอโทษฉันทำไม
ให้ฉันพูดเถอะวะ ฉันอยากจะพูดมานานแล้ว ไอ้ก้อง แกเป็นคนดีนะเว้ย ฉันรู้ว่าแกสามารถที่จะดูแลเยจิ๊บให้มีความสุขได้ แต่ไอ้จิ๊บมันไม่ต้องการ แกก็รู้ว่าฉันไม่อยากให้แกเสียเวลามารอมันอีก ยังมีคนดีๆอีกเยอะที่รอแกอยู่ แกตัดใจจากมันซะเถอะ แล้วตอนนี้ เยจิ๊บมันก็เจอคนใหม่แล้ว
ผู้กองชายชาญนั่นน่ะเหรอ
ทำไมวะ ผู้กองเขาไม่ดีตรงไหน
ดี เขาก็ดีนะ แต่เขาไม่ใช่เนื้อคู่จิ๊บ พวกมีตำหนินะ
โถ่เอ้ยไม่เอานายก้อง ฉันรู้นะเว้ยว่าแกรู้สึกยังไง
ฉันเตือนแกแล้วนะ ถ้าแกไม่เชื่อก็ตามใจ
ตายแล้วตาสันรถไฟชนกันในกรมทหารแล้วแก
แม่จะพูดทำไมล่ะ
สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีไปไหนมาแล้วปะก้องฮะ
พอดีแวะมาหาเพื่อนแถวนี้นะครับ
แวะมาหาเพื่อนแถวนี้ ไม่เห็นรู้เลย
ยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะ ที่คุณไม่เคยรู้
และฉันก็ไม่อยากรู้ด้วย ลุงกับป้าคะ คือเดี๋ยวหนูขอตัวไปเดินเล่นกับผู้กองนะคะ
เชิญครับ
ไม่หยอกเลยนะ โอ้โห
คุณลุงครับคุณป้าครับ ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ตามสบายลูกตามสบาย
สวัสดีลูก
ไปแล้วเว้ย
โชคดี
สงสารตะก้องภพเนาะ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ คนอะไรใจร้ายใจดำหลอกให้เขารักหัวปักหัวปั๊มแล้วก็เขี่ยเขาทิ้ง
นี่ นั่นมันหนังนะ
แหม มันก็เหมือนกับชีวิตจริงของแกงคุณแอนนั่นแหละค่ะ
ไอหยาดฝน ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ ไม่รู้อะค่ะนี่แต่ถ้านางเอกไม่ยอมคืนดีกับพระเอกนะคะคอยดูฝนน่าจะเขียนจดหมายไปด่าแล้วเชื่อไหมคะว่าพระเอกต้องเสียใจมากแน่ๆเลยอุ้ยนี่นางเอกมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ยังจะไปหลอกใช้พระเอกให้แก้แค้นแทนเพื่อน หลอกให้เขารักให้เขาหลงแล้วก็ทิ้งเขาไปผู้หญิงอะไรหน้าตาก็ดีดีใจดำนิสัยแย่มาก โอ๊ยโอ๊ย ปาฝนทำไมอะคะ
มันนี่แหละไม่ต้องดูมันละ
อ้าว
ปิดเลย
ปิดเลย
นี่มันก็แค่หนังทำไมต้องอินขนาดนั้นด้วยฮะ
แหมคุณแอนไอ้หนังเนี่ยมันก็ทำมาจากชีวิตจริงนั่นแหละค่ะคุณแอนน่าจะดูไว้บ้างนะคะเผื่อเวลามีปัญหาจะได้แก้ปัญหาได้ไงคะ ขอรีโมทนะคะดูต่อ
ฉันนี่มันซวยจริงๆเลย เจออยู่กับตัวนี่ไง ถึงได้หลบอยู่แต่ในบ้าน ไม่อยากจะออกไปไหน
อ๋อนั่นไงที่แท้นางเอกก็อยู่ที่นี่เอง
ทำไม จะตบฉันเหรอ
อุ้ย เปล่าค่ะ ฝนล้อเล่น
ใครโทรมาก็บอกว่าฉันไม่อยู่แล้วนะ
ทำไมนะคะคุณแอน
แมน
แอนมันนี่เลยนะ มันนี่เลย เมื่อคืนไปไหนมาฮะแม่โทรหาเป็นร้อยรอบก็ไม่รับสายอ่ะ ฮะ
ใจเย็นๆก่อนนะแมน
ก็บอกแม่มาก่อนสิว่าเมื่อคืนไปไหนมา รู้ไหมว่าเป็นห่วงอ่ะรู้ไหม ฮะ
ให้โทรเรียกตำรวจไหมคะคุณแอนโทรเลยดีกว่า
โทรเรียกปอที่ตึงมาเก็บศพเธอดิ
อย่ามาเก็บเลยนะคะฝนยังไม่ตายเลยอย่ามาเก็บนะคะขอโทษ
เนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
ไม่ตายค่ะไม่ตายทำอะไรฝนเลยนะคะ ขอโทษค่ะ
จะร้องทำไมฮะฮะ
ไม่ร้องแล้ว
เนี่ย
ไม่ได้ร้องเอา
แอน
บ้า พูดอะไรซาดิส
ต้องกล้าเข้าไว้ ยังไงวันนี้ก็ต้องบอกเลิกให้ได้ แมนแอน
แมนเตรียมดอกไม้ไว้ให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ แต่ว่าไม่เจอแอนอะ แอนดูสิ มันเหี่ยวหมดแล้ว
แล้วทำไมแมนไม่ทิ้งไปล่ะ ยังเก็บไว้ให้แอนอีกทำไม
ถึงดอกไม้มันจะเหี่ยวอะ แต่ความตั้งใจที่แมนใส่ลงไปในนี้มันเต็มร้อยเลยนะ
แมน
แมนไม่ยอมทิ้งความตั้งใจของแมนหรอก มันมีค่ามากกว่าสิ่งสวยงามภายนอก เหลือแต่แอนนั่นแหละ จะยอมรับความตั้งใจของแมนไหม
ขอบคุณนะคะ ตอนที่มันยังไม่เหี่ยวเนี่ยมันคงสวยดีเนาะ
แล้วคราวนี้บอกแมนได้หรือยัง ว่าเมื่อคืนไปไหนมา ทำไมจอดรถทิ้งไว้ที่ร้านไปกับใครอ่ะ
เมื่อคืนน่ะที่ร้านลูกค้าเยอะมากเลยนะแมน แอนเหนื่อยแล้วก็เพลียมาก ขับรถกลับไม่ไหวก็เลยนั่งแท็กซี่กลับนะจ๊ะ
โทรแอน ทำไมไม่โทรหาแมนให้แมนมารับล่ะ นั่งแท็กซี่มันอันตรายรู้ไหม
โธ่แมน แมนทำเรื่องแอนให้มันเป็นเรื่องเล็กบ้างได้มะ
ก็แมนเป็นห่วงแอนนี่ จะให้แมนทำยังไงล่ะ ตกลงนั่งแท็กซี่กลับแน่นะ ไม่ได้ไปกับใคร
แมน
ถ้าแอนอยากจะให้แมนหายโกรธอ่ะ แอนต้องไปกินข้าวกับแมนเป็นการไถ่โทษนะ เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนน่ะหงุดหงิดเรื่องแอนนี่กินอะไรไม่ลงเลย นะจ๊ะไปกับแมนนะ
แอนขอโทษนะคะ ไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแอนขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ได้จ้ะ
งั้นฝากดอกไม้ก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวมานะ
ส่งดอกไม้ของคุณแอนครับ นี่ครับ ดอกไม้
ค่ะแอนค่ะ
ช่วยเซ็นรับตรงนี้ด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ดอกไม้อะไรแอน ใครส่งมาให้ฮะ
เออ <laughs> แอนสั่งมาเองนะจ๊ะจะเอาไปจัดร้านเย็นนี้ เดี๋ยวแอนรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแมนรอแป๊บนึงนะ
อย่าเดี๋ยวระวังระวังนะเดี๋ยวโดนตบระวัง โอ้ยอย่าหยุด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 ก่อนหยุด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 
ผู้ชายคนนั้น